สวัสดีจ้าวันนี้ก็สิพาเพื่อนๆ แล้วก็พี่น้องมาเบิ่งวิธีการตัด ขากางเกงนะจ๊ะกางเกงตัวนี้ของเพิ่นก็สิมี ระบายด้วยจ้ะ เพิ่นระบายเนาะอันนี้คือระบายของเพิ่น ก็จะตัดทีละขั้นตอนเนาะจ้ะ จะเริ่มตัด ข้างในก่อน ก่อนที่เขาจะมาตัดข้างนอกหรือว่าเพื่อนๆจะ ตัดข้างนอกก่อนก็ได้เด้อจ้ะ ก็สิเอาตามขนาดที่ลูกค้าเพิ่น บอกมาเด้อจ้าว่า เพิ่นสิเอาขนาดเท่าใด ลูกค้าเพิ่นก็บอกว่าให้เอา สามนิ้วครึ่งนะจ๊ะก็สิวัดสามนิ้วครึ่งหลังจากเราก็จะเผื่อเย็บนะจ๊ะเพื่อนๆขาเพิ่นจะบ่เท่ากันออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะเพื่อนๆ เอามุมเป็นเกณฑ์นะจ๊ะนี่ปลายเป็นเกณฑ์นะจ๊ะข้างข้างมุมทางนี้เป็นเกณฑ์ เอาเป็นเกณฑ์ในการวัดนะจ๊ะเพราะว่า ขาเพิ่นเย็บออกมาบ่เท่ากันนะจ๊ะ เขาก็สิ ขีดไปประมาณสามนิ้วครึ่ง หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆอ่ะวัดเบิ่งว่า ปลายขาเพิ่นเย็บมาขนาดเท่าใดเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวก็สิประมาณสามสี่เราก็สิตัดเพื่อไปอีกประมาณ สองขีดเด้อจ้ะ หรือเพื่อนๆจะเพื่อครึ่งนิ้วก็ได้ หลังจากที่เราวัดได้ สามสี่แล้วเด้อจ้ะนี่ก็สิขีดเพื่อนๆเบิ่งเนาะ หลังจากเราได้สามสี่แล้วเพื่อนๆก็วัดลงมาอีกครึ่งนิ้วก็ได้จ้ะนี่เพื่อเรา จะโพงกันลุยนะจ๊ะ เพื่อจะพับเย็บ เพื่อมันหายไปได้จ้ะเพื่อนๆตัดให้เพื่อนๆเบิ่งนะจ้า เลือจ้าเพื่อนๆหลังจากที่ขีดแล้วยิ่งก็สิมาตัดให้เบิ่งนะจ๊ะ นี่คือเส้นที่ เขาวัดได้สามนิ้วครึ่งนะจ๊ะเขาก็จะ ตัวนี้เขาก็จะพับลงนะจ๊ะเพื่อนๆพับลงมาอยู่ข้างในทั้งนี้นะจ๊ะ นี่เขาจะเพื่อแทรกนะจ๊ะหรือว่าคันกางเกงตัวใดที่บ่มีโพงเขาก็ พับเข้าไปเลยนะจ๊ะนี่ นี่ตัดให้เพื่อนๆเบิ่ง หลังจากที่เขาตัดข้างนี้แล้วก็ ให้เพื่อนๆวัด ฟังตั้งตรงขามนะจ๊ะ ว่าความยาวเท่าใด เราจะเอาปลายขาตัวนี้เป็น เป็นเกณฑ์นะจ๊ะ อันนั้นเหลือสามนิ้วนิดๆเท่ากับต้องตัดตัดออก ให้ได้ตามขนาดของ ฝั่งเดียวกันนะจ๊ะเพื่อนๆ เราจะมาวัด ให้เสมอกันก่อนที่เราจะตัดเด้อจ้ะเราจะมาวัด หลังจากนั้นเราจะสิ จะสิตัดระบายเพิ่นนะจ๊ะเพิ่น ให้จับตรงหัว หัวกางเกงให้เสมอกันคือเก่าแล้วจ้ะนี่ จับวางรูปผ้าให้เสมอกันนะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้าเหลือนิดนึงก็ต้องปล่อยออกไปเพราะว่า กางเกงบางเจ้าเพิ่นก็จะขาบ่เท่ากันนะจ้า ถ้าเพื่อนๆคนใดที่วัดแล้วบ่เข้าใจนะจ๊ะก็ อีกวิธีหนึ่งก็เพื่อนๆวัดก่อนว่า ความยาวของข้างบนนี่ จากที่เฮาเฮาตัด ให้วัดทั้งสองฝั่งนะจ๊ะเพื่อนๆว่า สิได้เสมอกันบ่ว่าความยาวของเพิ่นสิได้ขนาดใด สมมติว่าได้สามสิบเก้าก็ให้เพื่อนๆ เอาขาข้างนี้สามสิบเก้าคือกันนะจ๊ะเราเอาสายวัดวัดเบิ่งก่อนนะจ๊ะก่อนที่เราสิขีดนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของผ้าระบายของเพิ่นนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ก็ พาเพื่อนๆมาวัด จ้ะเราสิใส่เข็มกัด อ๋อเข็มหมุดจ้ะนี่กัดไว้เนาะนี่เนาะ กัดไว้ หลังจากนั้นเราก็จะเลื่อนผ้าจับให้เสมอกันนะจ๊ะนี่ นี่ขีดไว้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ผ้าเพิ่นก็จะเฮ็ดมาสั้นยาวแต่นี้ก็สิเลือกเอาข้าง ข้างสั้นเป็นเกณฑ์นะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะว่าข้างสั้นนี่ใกล้เคียงกับปลายขา จะเอาข้างสั้นเป็นเกณฑ์ เพราะว่ากางเกงเราก็หายไปสามนิ้วครึ่งเราก็ สิเอาข้างสั้นเป็นเกณฑ์ด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆวัดเด้อจ้ะนี่ ข้างสั้นของเพิ่น สามนิ้วครึ่งคือกันเราก็ เพื่อลงมา สามสี่แล้วก็ครึ่งนิ้วแล้วจ้ะเส้นที่สามหลังจากเราจะตัดแล้วก็จะไปเย็บแล้วจ้ะเพื่อนๆ หลังจากนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิธีการลุยปลายขาเด้อจ้ะนี่ เราจะโค้งกันลุยไว้นะจ้ะ เพื่อนๆเขาจะกันลุยออกมาเป็นลักษณะนี้เด้อจ้ะ กางเกงของลูกค้าเพิ่นกันลุย กันลุยแล้วก็พับ แล้วก็พับเย็บด้วยจ้ะเพื่อนๆ ก็จะ กันลุยของเพิ่น อันนี้ก็คือส่วนของระบายเพิ่นเด้อจ้ะนี่เพื่อนๆนั่นก็สิกันเขาจะกันข้างนอกเด้อจ้ะนี่คือข้างในเนาะเขาจะกันลุยด้านนอกเด้อจ้ะ เวลาเพื่อนๆกันลุยระบายก็ดึงจักหน่อยเนาะจ้ะดึงซอยเพิ่นจักหน่อยดึงข้างหน้าจักหน่อยเด้อจ้ะแต่เขาจะบ่ได้ดึงแห้งเนาะ ดึงเพราะว่าบ่ให้เพิ่นย่นนะจ้ะเพราะว่าเป็นระบาย ดึงแค่ดึงดึงประคองแค่ตึงนิดนึงอ่ะจ้ะบ่บ่ต้องดึงหลายเด้อจ้ะ เราจะบ่ดึงจนย้วยเนาะเราดึงนิดนิดนึงน่าจะดึงซอยเพิ่น ดึงข้างหน้า จนได้เพิ่นสิกอดกันนะจ๊ะ นี่เพื่อนๆก็บ่ต้องตัดสุดเพราะว่ายังอยาก ให้เพื่อนๆเอาพับเข้าไป เวลาเราเย็บเราจะพับตรงนี้เข้าไปจ้ะ เราจะบ่ให้เพิ่นขาดง่ายนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จะเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ นี่การลุยแล้วมันสิเฮ็ดเย็บให้เพื่อนๆเบิ่งเพื่อเพื่อนๆคนใดที่เขามาใหม่แล้วเพิ่น บ่บ่ทันได้เบิ่งนะจ๊ะ หลังจากนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาวัดขนาดของเพิ่นนะจ๊ะนี่คือขาเก่า ขาเก่าที่ลูกค้าเพิ่นที่เขาตัดออกได้จ้ะเพื่อนเขาก็จะเอาเข็มปักลงตรง ตรงรอยเย็บเก่าของเพิ่นนะจ๊ะหลังจากเพื่อนๆก็เอา อันนี้ เหล็กกันมากันอีกรอบนึงจ้า แต่ว่าเขาก็วัดไว้แล้วเนาะแต่เขาก็กันอีก เพื่อว่าเพิ่นน้อยเพิ่นใหญ่นะจ๊ะเพื่อนๆหลังจากนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาเย็บ ก็สิเย็บจากด้านในเด้อจ้ะเพื่อนๆจากด้านในของเป้า ของของเป้ากางเกงนะจ๊ะ เราจะบ่เย็บด้านข้างเนาะก็จะเย็บด้านใน ด้านในของเป้ากางเกงก่อน เพื่อนๆพับ ตามที่เขาขีดไว้แหละจ้ะเพื่อนๆตามขนาดของเพิ่นเนาะ ถ้าเพิ่นเหลือหลายนี่ก็คือปล่อยออกไปเลยได้อจ้ะเพราะว่า เทื่อลูกค้าเพิ่น ขาสั้นขายาวเขาก็ สามารถ ลดลงมาอีกได้เด้อจ้ะเพื่อนๆ เราสิเย็บตรงตะเข็บ เริ่มจากตะเข็บไปนิดนึงนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่คือรอยที่เราขีดไว้เลยจ้ะพับ นี่จ้ะเราก็จะจับ จับซอยขนาดของเพิ่นนะจ๊ะเพื่อนๆว่า บางคนก็จะเอาเข็ม กัดกัดไว้ก็ได้เด้อจ้ะเรา ได้ทั้งสองวิธีเด้อจ้ะ เอาเข็มกัดกัดไว้ก่อนก็ได้ โอ้ยคนใดว่า ย่านขาออกมาบ่เสมอกันก็สามารถเอาเข็ม เข็มหมุดนี่เรากัดไว้จั่งซี้ก็ได้เด้อจ้ะ พับกัดไว้ก็ได้ แต่อันนี้ญิ๋งบ่ได้เอาเข็มเข็มหมุดกัดเด้อจ้ะ ถ้าเพื่อนๆคนใดเฮ็ดใหม่ก็สามารถเอาเข็ม เข็มหมุดกัดไว้ได้เด้อจ้ะ เพื่อนๆจะกัดเพื่อนๆก็ กัดรอบรอบ รอบขาก็ได้จ้ะเพื่อนๆนี่ จะสามารถกัด ข้างนอกหรือว่าข้างในก็ได้ได้ เนาะจะกัดไว้ แต่ว่าเพื่อนๆว่าย่านแบบเพิ่นแล่นไปแล่นมาแล้วจ้ะแต่ว่าเราก็ สามารถ เฮ็ดได้ หลายแบบหลายวิธีเอาที่เพิ่น เอาที่เพื่อนๆถนัดนะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆสิฮอดตรงฮอดต่อจะ ฮอดต่อได้เด้อจ้ะเพื่อนๆพยายามให้ ได้เฮาลง ล็อกเด้อจ้ะเพื่อนๆเพื่อที่จะเชื่อมต่อกันเนาะให้เพิ่นออกมา จะมาลุ้นว่า เสมอกันบ่นะจ๊ะนี่ ถ้าเสมอกันก็เป็นอันโอเคเด้อจ้ะ ถ้าเฮาเฮ็ดออกมาแล้วบ่เสมอกันเฮาก็ สามารถเลาะ เลาะ เย็บใหม่ให้ลูกค้าได้เด้อจ้ะสำหรับผ้าบางๆก็ อยากให้เพื่อนๆน่ะใส่เข็มเบอร์น้อยเด้อจ้ะเพราะว่าเข็มจะบ่ได้เป็นรูเด้อจ้ะ หลังจากนี้ก็สิมาเย็บผ้าระบายให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนนะจ๊ะ นี่เราก็จะบ่ต้องตัดสุดเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่ก็ สิพาเพื่อนๆน่ะพับ มันจะพับลงแนวนี้เด้อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าให้ด้ายตัวนี้มันเข้าไปข้างในเด้อจ้ะ จับให้เสมอกัน เราจะบ่ คันเราตัด สุดก็ เสียให้ได้หลุดเด้อจ้าเพื่อนๆเราจะบ่ตัดสุดเนาะ เดี๋ยวก็สิเย็บอยู่ประมาณเส้นนี้เด้อจ้าเพื่อนๆนี่ เส้นข้างบนของ ของเส้นที่ยิงโค้งเด้อจ้า เพิ่นก็จับได้ไว้ จักหน่อยเพราะว่าจะกองนะจ้าเพื่อนๆเนาะ กันไว้เพิ่นกอง ได้ หลังจากที่ตัดเรียบร้อยแล้วก็สิพาเพื่อนๆมา วัดเบิ่งความเรียบร้อยเด้อจ้าว่าเสมอกันบ่เนาะเราก็จะมา ไล่เบิ่งว่าเพิ่นเสมอกันบ่เด้อจ้าก่อนที่เราจะนำส่งลูกค้าเด้อจ้า ก็ไปไปแค่ไปขาเราก็จะออกมาเสมอกัน เสมอกันทุกมุมเด้อจ้าเพื่อนๆ เพิ่นเหลื่อมกันเพิ่นก็สามารถแก้ออกทำใหม่ให้ลูกค้าได้เด้อจ้า สำหรับคลิป ตัดขากางเกงแบบมีระบายก็มีส่ำนี้เด้อจ้าฝากขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปให้เด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้จ้า ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันเด้อจ้าสวัสดีจ้า